สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับผม w212 e250 ครับ ปี 11 ครับผมรถคันนี้ก็เป็นตัว AMG โรงงานนะฮะเป็นรถนำเข้าครับผม ออปชั่นเต็มสุดเลย ก็เดี๋ยวมาดูออปชั่นครับผม เอ้ยผมบอกก่อนคันนี้เป็นรถใช้เองฮะ รถชื่อผมเอง มือที่ 3 เงินสดไม่ติดไฟแนนซ์ เด็ดออปชั่นก็มีหลังคาแก้ว แล้วก็ตัว AMG ครับผม เบาะ memory ฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ ในโหมด Night view ด้วยครับ ตอนกลางคืนมีโหมด Night view ด้วย แล้วก็ เป็นตัว 3 จอครับผมเดี๋ยวมาดูข้างหลัง โอเค เป็นตัว 3 จอครับ แอร์หลังอะไรผมตัดเครื่องมาด้วย ปึ๊บ สตาร์ทง่ายครับ เครื่องพร้อมใช้เลย ติดปึ้งไม่มีโค้ดไม่มีอะไรเตือนเลยครับผม ก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ ข้างหลังรถคันนี้ไม่เคยทำสีน็อตไม่ขยับ รถพร้อมใช้ครับผม เดิมๆหมด ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อคว่ำ โอเค ฝาท้ายไฟฟ้า น้อยคันครับตัวนี้ หายาก ตัวเป็น 250 AMG เครื่องเบนซิน ก็แล้วก็ม่านหลังนะครับ ม่านหลังก็มี ม่านข้างก็มี แอร์หลังก็เย็น จอ 3 จอตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดหลังคาแก้วให้ แอร์เย็นฮะ กระจกเดิมหมดสีคือรถเดิมหมดเลยครับ ไม่มีปัญหาคือผมแค่อยากเปลี่ยนเป็นรถตู้เฉยครับ ต่อหลังคา เปิดหลังคาแก้วครับ เอ๊ะ หลังคาก็เปิดปิดปกติครับ ไม่ดังไม่ฝืด น้ำไม่รั่วฮะ โดยรวมก็เอาไปใช้อย่างเดียวเลย ปิด มีอะไรอีก โอเค ไฟหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า โอเคครับ ไฟหน้า ใช้ได้ครบ daylight ทะเบียน 199 ด้วยครับผม ประกันผมเพิ่งต่อมา ภาษีเต็ม 67 ผ้าเบรกนี่ เต็ม ฝากด้วยนะครับผมเผื่อใครกำลังดูรถ ไว้ใช้ ผมขายไม่แพงครับผมพอดีผมจะไปรถตู้หรือมีรถตู้ฮุนไดหรือเอาผาดก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ รถไม่มีชนครับผมไม่เคยทำสี ประวัติดีครับผมพร้อมเลขทะเบียน199ประกันเต็มปีเพิ่งต่อเมื่อ 3-4 วัน เดี๋ยวผมให้ดูไมค์ เลขไมค์ก็ อันนี้พวก เมสเซจ ไม่มีเตือนไม่มีอะไร ไมค์อยู่ 117,000 ครับผม โอเคครับแอร์เย็น ขอบคุณมากนะครับ ปิดการรีวิว ห้องเครื่อง เดิมทุกเม็ดครับผม น็อตไม่มีขยับ เดิมกิ๊บ ไม่เคยทำสี โอเค ดีแฟนผมก็ขับไปจ่ายตลาดในเมืองกาญ ใครชอบก็ลองทักมาคุยนะครับผมขายไม่แพง 600,000 กว่าบาท ขอบคุณมากครับ